หญิงสาวเจ้าของความสูงราว170เซนติเมตรหยุดยืนหน้าตู้ไอศครีม หล่อนมองกล่องไอศครีมหลากหลายรสชาติตาวาวจนวรารินนึกขำอยู่ในใจ เย็นวันนี้อลิชาชวนกึ่งบังคับให้เธอมาห้างสรรพสินค้าเป็นเพื่อน ซึ่งเธอก็ยอมมาด้วยแต่โดยดี หล่อนเลือกซื้อนมจืดยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งวรารินจำได้ดีว่าเป็นยี่ห้อที่เธอเคยซื้อให้หล่อนดื่มเป็นประจำในสมัยที่ยังเรียนมหาวิทยาลัย ก่อนจะเดินผ่านตู้ไอศครีมและเจ้าหล่อนก็หยุดกึกอยู่ตรงนั้น อยากกินค่ะ หล่อนพูดพึมพำเบาๆวรารินไม่แน่ใจว่าหล่อนพูดกับเธอหรือพูดกับตัวเองจึงไม่ได้เอ่ยอะไรออกไป คุณคะ ฉันอยากกิน คราวนี้อริชาไม่พูดเปล่าแต่หล่อนหันมาจับแขนวรารินด้วย ซื้อสิคะ มันจะละลายก่อนไหมคะกว่าฉันจะกลับถึงบ้าน เหมือนว่าเขาจะมีถุงเก็บความเย็นให้ไม่ใช่หรอคะ นั่นไงคะอยู่ตรงนั้น วรารินชี้ไปทางเคาน์เตอร์ใกล้ๆซึ่งมีถุงเก็บความเย็นสีแดงวางไว้บริการ แล้วมันจะช่วยได้จริงๆหรอคะเก็บได้นานกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้เผื่อว่ารถติดนานๆฉันจะทำยังไง งั้นก็ไม่ต้องกิน ประโยคนี้วรารินแค่คิดแต่ไม่กล้าพูดออกไป โชคดีที่อลิชาในตอนนี้เป็นเจ้านายของเธอ ไม่เช่นนั้นเธอจะบ่นให้หูชาเลยทีเดียว เดี๋ยวฉันไปถามรายละเอียดจากพนักงานให้ค่ะว่าเก็บได้นานแค่ไหนแล้วคุณค่อยตัดสินใจอีกทีวรารินเอ่ยเธอกำลังจะเดินไปถามพนักงานที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นแต่อลิชาก็รั้งเธอไว้ด้วยการคว้าแขนเธอและทำหน้ามุ่ย ซึ่งอาการเหล่านี้ก็ทำให้วรารินอดคิดถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาไม่ได้ มีร้านไอติมเปิดใหม่ใกล้ๆมหาลัยด้วยเธอเห็นหรือเปล่าอลิชาเอ่ยในช่วงสายของวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันหยุด เธอทั้งสองคนจึงเลือกนอนเล่นอยู่ที่หอ แต่คนที่โปรดปรานของหวานอย่างอลิชาก็ไม่วายชวนวรารินให้ออกไปหาอะไรทานอีกจนได้ เราเห็นแล้วแหละเมื่อวานยายปันก็บอกวรารินตอบเธอนอนกดรีโมทโทรทัศน์ไปมาอย่างไม่มีอะไรทำ ไปกินกัน ไม่อะขี้เกียจวรารินปฏิเสธทันควันแต่อลิชาก็ยังไม่ละความพยายาม เราเลี้ยง ไปสิอลิส เราเองก็อยากกินเหมือนกัน กำลังว่างอยู่พอดีด้วย โอ้โห เปลี่ยนสีเร็วเกินไปแล้วนะคะคุณเพื่อนออม เปลี่ยนสีอะไรเล่า ก็เพื่อนอลิสอยากกินไม่ใช่เหรอคะ เราก็จะไปเป็นเพื่อนนี่ไง ไปไปไปเปลี่ยนเสื้อ ใส่เสื้อบางขนาดนี้เดี๋ยวพนักงานเขาจะเป็นตากุ้งยิงเอานะ วรารินปิดโทรทัศน์ เธอลุกขึ้นพลางฉุดให้อลิชาลุกตามเธอไปด้วย แหม ห่วงก็พูดค่ะ จะเก็บไว้ดูคนเดียวก็บอกได้ เราไม่ใช่เมียเธอนี่ จะห่วงทำไม วรารินยักไหล่ พูดแบบนี้เหรอ ได้ออมได้ อลิชาออกแรงขัดขืน หล่อนลงนั่งและฉุดแขนวรารินไว้ จนเธอเซล้มลงไปบนตักหล่อน อลิชาใช้สองมือกอดรัดเอววรารินเอาไว้แน่น โดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว เล่นอะไรของเธออีกเนี่ยอลิส วรารินโวยวาย ก็จะจับเธอทำเมียจริงๆไง จะได้เลิกอ้างสักที จะบ้าเหรอ เราไม่ได้ชอบผู้หญิงสักหน่อย รู้หรอกนะ ก็แค่แกล้งเล่นเฉยๆป่ะ ไปละ เราจะไปเปลี่ยนเสื้อ อลิชาปล่อยให้วรารินได้เป็นอิสระ หล่อนยันตัวลุกขึ้นและเดินเข้าห้องน้ำไป โดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก ด้านวรารินที่เพิ่งตั้งสติได้ ก็ได้แต่บ่นอุบอิบ ที่เพื่อนของเธอเล่นอะไรไม่เข้าท่า คุณ เหม่ออะไรคะ ทำไมยืนนิ่งไปล่ะ อลิชาถาม พลางสะกิดต้นแขนวรารินเบาๆ เธอจึงได้แต่ส่ายหน้าแทนคำตอบว่าไม่เป็นไร เมื่อครู่เธอเพียงแค่เผลอคิดถึงเรื่องราวในอดีตเท่านั้น ขอโทษทีค่ะ ฉันแค่คิดอะไรเพลินๆ แสดงว่าเมื่อกี้คุณไม่ได้ฟังฉันพูดสินะคะ มันน่าน้อยใจจริงๆ อลิชาตัดพ้อ จนวรารินทำตัวไม่ถูกกับอารมณ์ขึ้นๆลงๆของหล่อน ขอโทษค่ะคุณอลิส คุณช่วยพูดอีกครั้งได้ไหมคะ ฉันบอกว่าไปกินไอติมเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะคะ ร้านแถวๆนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวฉันเป็นเจ้ามือเอง วรารินลังเล เธอก้มดูนาฬิกาข้อมือ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาราวๆ 1 ทุ่มแล้ว หากเธอต้องไปทานไอศครีมเป็นเพื่อนอลิชาอีก กว่าจะได้กลับบ้านก็คงดึกดื่นพอดี นะคะ เดี๋ยวฉันไปส่ง แต่ว่า วรารินลังเล เมื่อการมาห้างสรรพสินค้าด้วยกันครั้งนี้ ดูท่าจะเลยเถิดเสียแล้ว ฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศได้ไม่นาน เพื่อนฉันสักคนก็ไม่มี คุณเองก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับฉัน ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะคะ สุดท้าย วรารินก็พ่ายแพ้ให้กับความอ้อนของอลิชา เธอตอบตกลง และเจ้าหล่อนก็ฉีกยิ้มหน้าบาน ก่อนจะรีบไปชำระค่านมและสินค้าอื่นๆที่ซื้อมา ก่อนจะชวนเธอเข้าร้านไอศครีมใกล้ๆ ไอศครีมรสช็อกโกแลต ถูกยกมาเสิร์ฟพร้อมด้วยของหวานอีก 2-3 อย่าง อลิชามองไอศครีมตรงหน้าตาวาว หล่อนตักกินอย่างไม่รีรอ สมกับที่เจ้าตัวบอกว่าอยากกินจริงๆ จนวรารินนึกขัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อลิชาก็ยังคืออลิชา คนที่หลงไหลในความหอมหวานของไอศครีมเป็นชีวิตจิตใจ รู้หรือเปล่าคะ ว่าทำไมช็อกโกแลตจึงเป็นสีน้ำตาล อลิชาเอ่ยขึ้น หลังจากที่หล่อนทานไปได้สักระยะ ทำไมเหรอคะ พอดีฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถึงได้ถามคุณนี่ไง อ้าว วรารินเหวอไป จนอลิชาหัวเราะร่า หล่อนโน้มตัวเข้ามาใกล้ และใช้นิ้วมือข้างหนึ่งจิ้มแก้มเธอเบาๆ พลางฉีกยิ้มกว้าง จนวรารินทำตัวไม่ถูก ก็แค่อยากให้คุณยิ้มเยอะๆเท่านั้นเองค่ะ ตั้งแต่ที่คุณทำงานอยู่กับฉันเนี่ย ไม่ค่อยเห็นคุณยิ้มสักเท่าไหร่เลยนะ มันเครียดเหรอคะ อยู่กับฉันเนี่ย เปล่านะคะ คุณอลิใจดีกับฉันมาก ฉันจะเครียดได้ยังไงกันคะ เฮ้ย ก็ค่อยโล่งใจหน่อย ฉันก็นึกว่าคุณรู้สึกอึดอัดที่ต้องอยู่กับฉันซะอีก รู้ไหมคะ ว่าก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าฉันจะไม่รับผู้ช่วยเสียด้วยซ้ำ ทำไมล่ะคะ โธ่ คุณก็ลองคิดดูสิคะ ใครจะอยากมีเจ้านายแบบฉันกัน อลิชาหัวเราะ หล่อนกินไอศครีมไปเรื่อยๆอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อน แบบนี้ฉันควรดีใจหรือเสียใจคะ ก็ต้องดีใจสิคะอ้อ พรุ่งนี้ให้ฉันแวะไปรับคุณที่อพาร์ตเมนต์นะคะ จะได้ไปทำงานพร้อมกัน อลิชาพูดต่อ โดยที่ไม่รู้ตัวว่าตนคือตัวการที่กำลังทำให้วรารินคิดหนัก อย่างที่บอกว่าเธอไม่รู้จะทำตัวเช่นไร เมื่อได้อยู่กับอลิชาอีกครั้งแบบนี้ เธอควรเลิกยึดติดกับอดีต และตอบรับไมตรีที่อีกคนกำลังหยิบยื่นให้ หรือเธอควรรื้อฟื้นและเตือนให้หล่อนได้รับรู้ว่าเธอคือวราริน เพื่อนสนิทที่สุดของหล่อนเมื่อ6 ปีที่แล้ว ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ ฉันเกรงใจ เกรงใจทำไมคะ ฉันนี่สิรบกวนคุณตั้งหลายอย่าง วันนี้ก็ชวนมาซื้อของเป็นเพื่อน แถมยังชวนมากินไอติมอีก คุณเสียเวลาเพราะฉันตั้งหลายครั้งแล้ว ให้ฉันไปรับคุณเถอะนะคะ ยังไงก็เป็นทางผ่านของฉันอยู่ดี ดูเหมือนว่าฉันจะปฏิเสธอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะ วรารินแกล้งเอ่ยปนหัวเราะ คุณเองก็ตัวคนเดียวไม่ใช่หรอคะ ฉันเองก็ไม่มีเพื่อน ฉันว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันได้นะคะ แต่คุณเป็นเจ้านายฉันนะคะ ถ้าอย่างนั้นต่อหน้าคนอื่นฉันก็เป็นเจ้านายคุณ ส่วนตอนที่เราอยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ อลิชายิ้ม ก็ได้ค่ะ สุดท้ายวรารินก็เลือกที่จะรับปากหล่อน อันที่จริงสิ่งที่อลิชาพูดก็ถูก เธอเองก็ไม่มีใคร เธอไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่สักคน หากเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกเป็นทุกข์ เธอเองก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ส่วนอลิชา หากสิ่งที่หล่อนพูดเป็นเรื่องจริง ก็น่าเห็นใจมากทีเดียว ที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหล่อนต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานที่หนักหนา หากมีใครสักคนที่รับฟังและเป็นเพื่อนหล่อนก็คงจะดีไม่ใช่น้อย แม้ในตอนนี้หล่อนจะจำเธอไม่ได้ แต่มันคงไม่ได้หมายความว่าเธอและหล่อนจะเป็นเพื่อนกันอีกไม่ได้นี่นา หอพักของเราอ่ะมันมีเรื่องเล่าต่อๆกันมา เราเคยได้ยินรุ่นพี่ปี 4เล่าให้ฟังว่าที่หอแห่งนี้เคยมีโรคจิตบุกเข้ามา ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆ ทุกคนในหอก็พากันหลับไหล แต่มีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งหนีออกไปเที่ยวผับกับแฟน แล้วเพิ่งกลับมาถึง พอเลยอลิส เสียงเล่าเรื่องราวสยองขวัญเงียบหายไป เมื่อวรารินใช้มือข้างหนึ่งปิดปากอลิชาเอาไว้ เธอขยับตัวไปนั่งบนตักเพื่อนสาว พลางส่ายหน้าระรัว เป็นเชิงขอร้องให้หล่อนหยุดเล่าเรื่องราวพวกนี้เสียที
อืม
อลิชาพยายามส่งเสียงร้องบอกให้วรารินปล่อยเธอให้เป็นอิสระ แต่นั่นก็ไม่เป็นผล ก็บอกว่าให้หยุดไงเล่า
อืมอืม
หยุดสิ ไม่หยุดเราจะเอากำปั้นยัดปากเธอจริงๆด้วย วรารินเอ่ยเสียงเข้ม จนอลิชายอมสยบ หล่อนไม่ส่งเสียงใดๆออกมา ซ้ำยังส่งสายตาอ้อนวอนมาให้จนน่าสงสาร ถ้าเราปล่อยแล้วเธอต้องห้ามเล่าอีกนะ อลิชาพยักหน้า วรารินจึงปล่อยหล่อนให้เป็นอิสระ เธอปิดปากเราทำไมเนี่ย ก็เธอเล่าเรื่องพวกนั้นทำไมล่ะ ก็รุ่นพี่เล่าให้เราฟังเมื่อตอนบ่าย เราก็เลยเอามาบอกต่อนี่ไง นี่มันเรื่องเด็ดประจำมหาวิทยาลัยเลยนะ แต่เรากลัวเข้าใจไหม วรารินโวยวาย ทั้งที่ยังนั่งอยู่บนตักของอลิชา กลัวอะไรของเธอ เรื่องมันก็นานมาแล้วป่ะ ลงไปจากตักเราได้แล้ว หนัก คิดว่าตัวเบานักหรือไง หุ่นดีมากนักเหรอ เออ ดี จะทำไม วรารินเถียง ไม่ทำไม แค่เธอลงไป ขาเราจะเป็นตะคริวอยู่แล้วเนี่ย ก็เรื่องของเธอสิ อยากเอาเรื่องนั้นมาเล่าให้เราฟังเอง ก็รู้นี่ว่าเรากลัว เธอกลัวอะไรเราถามจริงๆ อลิชานิ้วหน้า หล่อนกลอกตาไปมาอย่างเอือมระอา แต่วรารินก็ไม่สนใจ เธอขยับตัวให้ใกล้ชิดหล่อนมากขึ้น ซ้ำยังยกมือโอบรอบคอหล่อนเอาไว้ ก็ กลัวโรคจิตที่เธอเล่าอ่ะ โอ๋ย เราจะบ้าตาย เธอควรกลัวตัวเองมากกว่าไหมออม เธอจะปล้ำเราอยู่แล้วนะตอนนี้อ่ะ บ้าสิ เธอน่ะคิดเยอะเกินไปแล้วนะอลิส เราคิดได้มากกว่านี้และลึกกว่านี้อีก ถ้าเธอยังนั่งคล่อมเราอยู่อย่างนี้อ่ะ ไอ้บ้า ไอ้คนลามก วรารินอมยิ้ม เมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีต ค่ำวันนี้ อลิชาแวะมาส่งเธอที่อพาร์ตเมนต์ ก่อนที่หล่อนจะขอตัวกลับ และกำชับให้เธอไม่ลืมนัดในเช้าวันพรุ่งนี้ หล่อนย้ำหลายรอบไม่ให้เธอหนีไปทำงานก่อน และคาดโทษเอาไว้ว่า หากหล่อนไม่เจอเธอที่อพาร์ตเมนต์ หล่อนจะตามไปโวยวายในที่ทำงาน จนวรารินอดคิดไม่ได้ว่า การกระทำของหล่อนนั้นไม่ใช่การชักชวน แต่เป็นการบังคับเสียมากกว่า เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้น ฉุดให้วรารินหลุดออกจากความคิด เธอคว้าขึ้นมากดรับ แม้จะสงสัยอยู่บ้าง เมื่อเลขหมายที่โทรเข้ามาไม่คุ้นเคยเลยสักนิด สวัสดีค่ะ วรารินเอ่ยทักทาย ออมใช่ไหม เราปันเองนะ นอนหรือยัง เราโทรมาดึกไปหรือเปล่า ปันริสาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเกรงใจ ปันนั่นเอง เรากำลังจะเข้านอนพอดี เธอมีอะไรไหม เราว่าจะชวนไปทานข้าวเย็นพรุ่งนี้น่ะ มีเรื่องจะคุยด้วยเยอะแยะเลย ไปนะ เราจะชวนยายถาไปด้วย ปันริสาพูดถึงธนมาศเพื่อนอีกคนของวราริน ซึ่งเธอเองก็ไม่เจอหล่อนมานานหลายปี ทำให้วรารินไม่คิดปฏิเสธคำชวนในครั้งนี้ ยายถาก็มาเหรอ ดีจัง เจอกันกี่โมงดี เราก็อยากเจอพวกเธอ คิดถึง 6 โมงเป็นไง เลิกงานแล้วก็มา ส่วนสถานที่เดี๋ยวเราไลน์ไปบอกอีกที ปันริสาเสนอ ก็ดีนะ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ เราคงต้องเข้านอนแล้วล่ะ เริ่มง่วงละ ฝันดีนะปัน โอเคจ้ะ ฝันดีนะ วรารินกดวางสาย เธอวางสมาร์ทโฟนไว้หัวเตียง เมื่อคิดได้ว่าเธอควรนอนพักผ่อนเสียที ในเมื่อพรุ่งนี้ยังมีภาระหน้าที่รออยู่ แม้จะกังวลอยู่บ้าง ว่าหากพรุ่งนี้ปันริสาและธนมาศถามถึงอลิชา เธอควรจะตอบว่าอย่างไรดี วรารินลืมตาตื่นขึ้นเมื่อรู้สึกถึงการรบกวนของแสงสว่างในยามเช้าตรู่ เธอขยับกายอย่างอิดออดเมื่อความง่วงยังคงไม่จางไปไหน เมื่อคืนนี้เธอนอนไม่ค่อยหลับ เนื่องจากมัวแต่คิดหาเหตุผลที่จะใช้บอกกับปันริสาและธนมาศถึงเรื่องของอลิชา เธอรู้ดีว่าสองคนนั้นต้องถามถึงหล่อนอย่างแน่นอน แต่เธอไม่รู้ว่าตัวเองควรตอบไปว่าอย่างไร ในเมื่ออลิชาจำเธอไม่ได้ ทุกวันนี้ที่ได้เจอกันก็เหมือนว่าไม่เคยได้เจอกันอยู่ดี เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้นจนวรารินนึกหงุดหงิดที่มีคนโทรมากวนแต่เช้า เธอคว้าขึ้นมากดรับทั้งที่ยังคงงัวเงีย ก่อนจะตาสว่างเมื่อเห็นเลขหมายปลายทางที่โทรเข้ามา สวัสดีตอนเช้าค่ะ ฉันมารอคุณหน้าอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ คุณจะลงมาหรือยัง วรารินหน้าซีดเผือดเมื่อได้ฟังประโยคของอลิชา เธอหันมองนาฬิกาฝาผนังจึงพบว่าตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเศษแล้ว ยังค่ะ ถ้างั้นฉันนั่งรอข้างล่างนะคะ อลิชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใส คุณอลิสไปทำงานก่อนก็ได้นะคะ ทำไมล่ะคะ เราตกลงกันแล้วนะคะ คุณจะเบี้ยวฉันหรือไง คือ ฉันเพิ่งตื่นนะคะ เมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับ วรารินสารภาพเสียงอ่อย แต่อลิชาหัวเราะร่าตอบกลับมาอย่างอารมณ์ดี เพิ่งรู้ว่าคุณขี้เซานะคะ แบบนี้ฉันคงต้องรอคุณนานแน่ๆ แต่ถ้าจะปล่อยให้คุณไปทำงานเองก็คงจะสายอีก ซึ่งมันก็คงไม่ดีอีกแหละ ในเมื่อคุณมาทำงานสายครั้งหนึ่งแล้ว ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ฉันขอขึ้นไปรอคุณบนห้องนะคะ ตรงนี้มันร้อน อลิชาอธิบายยาวเหยียด จนวรารินไม่กล้าปฏิเสธ เธอจำนนต่อความผิดครั้งนี้ ในเมื่อเธอตื่นสายเอง และถ้าจะถือดีไล่ให้อลิชาไปก่อน เธอก็คงจะสายอย่างที่อีกคนว่าจริงๆ สุดท้ายจึงจำต้องบอกหมายเลขห้องและยอมให้หล่อนขึ้นมารอข้างบน ห้องฉันมันไม่ได้ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าคุณจะอึดอัดหรือเปล่า วรารินเอ่ยอย่างเกรงใจ แต่อลิชากลับยิ้มกว้าง หล่อนดูไม่ถือตัว และดูเป็นกันเอง จนวรารินโล่งใจไปได้มาก แม้ว่าในอดีต เธอและหล่อนจะเคยอาศัยอยู่ร่วมกันภายในหอพักเล็กๆ แต่ปัจจุบันหล่อนเป็นถึงทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่ ต่างจากเธอที่มีชีวิตเป็นเพียงมนุษย์เงินเดือนธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำไปวันๆ เชิญอาบน้ำแต่งตัวตามสบายเลยนะคะ ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ อลิชาทรุดนั่งลงที่โซฟาตัวยาว หล่อนควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเล่นอย่างสบายอารมณ์ วรารินจึงรีบไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อไม่ให้หล่อนต้องรอนาน เธอจัดการธุระส่วนตัวอย่างเร่งรีบ ไม่นานทุกอย่างก็เรียบร้อย ไปกันเถอะค่ะคุณอลิส วรารินเอ่ยขึ้น เมื่อเธอพร้อมสำหรับการออกไปทำงานในเช้าวันนี้ เธอมองร่างสูงที่เอาแต่นั่งกดโทรศัพท์ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก นี่คงเป็นครั้งแรกในรอบ6 ปี ที่เธอได้อยู่ร่วมห้องกับอลิชาตามลำพังอีกครั้ง เรียบร้อยแล้วเหรอคะ ค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะที่ฉันต้องทำให้คุณลำบาก วรารินเอ่ย พลางโค้งให้หล่อนเล็กน้อยเป็นการขอโทษ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ได้รู้ว่าคุณขี้เซาแบบนี้ก็ดี วันหลังฉันจะได้โทรมาปลุก อย่าลำบากเลยค่ะ วันหลังฉันจะตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆ5 นาทีเลยจะได้ตื่น ก็ดีนะคะ แต่คุณจะไม่ทุบนาฬิกาพังก่อนใช่ไหม อลิชาหัวเราะ ฉันก็ไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นนี่คะคุณอลิส วรารินเอ่ยเสียงอ่อน ฉันล้อเล่นค่ะ ไปทำงานกันดีกว่าค่ะ วันนี้คุณพาฉันสายแล้ว ฉันจะเอาคืนโดยการใช้งานคุณหนักๆเลย เอาให้ร้องไห้กลับบ้านเลยดีไหม อย่าใจร้ายกับฉันขนาดนั้นเลยค่ะ ฉันขอโทษ วรารินเอ่ยปนหัวเราะ เธอรู้ดีว่าอลิชาแกล้งเธอจึงไม่ได้ถือสาอะไร ไม่ใจร้ายก็ได้ค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าเย็นนี้คุณต้องไปทานข้าวกับฉันนะคะ ไม่งั้นฉันจะโกรธ อลิชาพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินนำหน้าออกไป หล่อนยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดี ตรงกันข้ามกับวรารินอย่างสิ้นเชิง เมื่อตอนนี้เธอกำลังกังวล เพราะข้อแม้ที่หล่อนบอกเมื่อครู่ ในเมื่อเย็นนี้ เธอมีนัดกับเพื่อนสมัยเรียนที่ไม่ได้เจอกันร่วม6 ปี อย่างปันริสาและธนมาศ หากจะปฏิเสธเพื่อนก็กลัวจะเสียน้ำใจ แต่หากจะปฏิเสธอลิชา ก็กลัวหล่อนจะโกรธจริงๆอย่างที่บอกไว้ และแบบนี้เธอจะทำอย่างไรดี